อาจารย์หนอจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับป๋าครับผม
กุฏิไม้ท้ายวัด เชิญครับอาจารย์หนอ
ครับผมเรื่องนี้ป๋าต้องย้อนไป สิบปีที่แล้วซึ่งไม่นานมากหรอกสิบปีเองป๋า
ใช่ใช่ฮะ
เนาะ แล้วก็เรื่องนี้ผมก็ฟังมาจาก เอฟ ซี ผมคนหนึ่ง
ฮะ
มาเล่าให้ฟังสมัยที่เขา ได้เรียกว่าได้อายุบวชพอดียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ย
ฮะ
อายุเขาบวชเขาก็ จะไปบวชที่วัดนี้แหละ แต่เขาก็ต้องลาลางานนะป่ามันลา มันลางานได้แค่ไม่กี่วันนะลาบวชอะป่า
ครับ
สิบห้าวันเต็มที่แล้ว
ฮะ
แต่ถ้าอยากจะอยู่ยาวๆอ่ะมันก็มี option ซึ่ง ซึ่งไม่รับเงินเดือนเดือนนั้นเลยนะ
ฮะ
ก็อยู่ได้สามสิบวันบริษัทเขาให้อนุญาต แต่เดือนนั้นต้องไม่รับเงินเดือน
ฮะ
เขาก็โอเคไม่เป็นไร บวชทั้งทีอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเลิกสึกจะได้เมื่อไหร่หรืออะไรอ่ะ
อาใช่ใช่ใช่
ก็เลยแบบเออเอาวะเดือนหนึ่งไม่รับเงินเดือนก็ได้ ก็เลยแจ้งบริษัทไปขอลาบวช บริษัทก็อนุมัติมาแล้ว แต่ก็เขาก็เรียกว่าป๋าก่อนจะบวชอ่ะมันต้องไปอยู่วัดสักระยะหนึ่งนะป๋าเนาะ
ครับ
ต้องไปขานนาคเอ้ยต้องไปเตรียมตัวเอ้ย
อา อา
อย่างน้อยต้องมีเจ็ดวันเป็นอย่างต่
ครับ
ำน้องคนนี้เขาก็ ไปอยู่วัดก่อนสิบวัน ก็ไปติดต่อทางวัดทางอะไรไว้แล้วเจ้าว่าก็บอกว่าเออ กุฏิบนศาลาการเรียนอ่ะ มันเต็มนะ ถ้า จะมาบวชในช่วงเนี้ย มันมีกุฏิด้านนอกอ่ะ กุฏิด้านนอกมันเป็นแบบนี้ป๋ามันเป็นเหมือนเหมือนกุฏิเป็นหลังหลังหลังเนาะ
ครับ
แต่ส่วนบนศาลาการเรียนมันเป็นห้องซอยเป็นห้องห้องห้องแบบนี้นะป๋า
ครับ
เจ้าว่าก็บอกว่ามันมี มันมีหลังนึงอยู่อยู่ที่ท้ายวัดนั่นแหละนอนได้
อา อา
แล้วก็จะได้มีเพื่อนนอนด้วยเพราะว่าข้างล่างอ่ะ มันเป็น เอ่อลูกศิษย์วัดคนหนึ่งอยู่ ซึ่งคนนี้ชื่อว่าเจ้าเอก
ฮะ
เจ้าเอกนอนอยู่ข้างล่าง ส่วนข้างบนเป็นกุฏิพระซึ่งซึ่งยังไม่มีใครเปิดเข้าไปใช้ น้องผมก็แบบเออได้ครับหลวงพ่ออยู่ขยับออกไปหน่อยก็ดีจะได้เงียบๆจะได้มีสมาธิในการท่องบทขานนาคเอ่ยอะไรเอ่ยก็ว่าไป
ฮะ ครับ
เขาก็ไปที่กุฏิเนี่ย เป็นกุฏิธรรมดานี่แหละป่าเป็นครึ่งไม้ครึ่งปูน
ครับ
ใช้คำนี้ ข้างล่างเป็นปูนเนอะข้างบนเป็นไม้
ฮะ
ส่วนห้องข้างล่างอ่ะเป็นห้องของเจ้าเอกมันอยู่ ส่วน ข้างบนเป็นกุฏิพระ น้องผมก็ขึ้นไปดูสำรวจบนกุฏิเออมันก็นอนได้นะไม่มีอะไรซึ่งซึ่งผุพังหรือ เป็นอันตรายซึ่งไม่น่านอนอ่ะมันก็นอนได้นี่แหละ
ฮะ
เขาก็เข้าไปเตรียมเก็บกวาดกุฏิ เอ่ยทำอะไรเอ่ยของเขา ปกติของทุกเย็นนะป่าคนซึ่งจะไปบวชพระ จะเรียกว่าไปต่อบทขานนาคกันนะ
ครับ
เย็นๆก็ต้องไปแล้วพระทำวัดเย็นเสร็จอ่ะลูกศิษย์วัดก็จะบวชก็ไปนั่งต่อขานนาคกันท่องบทขานนาคกันต่อหน้าพระอย่างเงี้ย
ครับ
น้องเขาก็ไปเป็นประจำแต่แปลกอย่างหนึ่งว่า มาอยู่วัดแล้วอ่ะ สองวันละยังไม่เจอเอกเลย
ฮะ
เอกอะซึ่งต้องอยู่ห้องข้างล่างของเขาอ่ะ ยังไม่เจอมันเลย แล้วห้องมันก็ล็อกประตูไว้ แม่กุญแจ
ฮะ
ก็แปลกใจว่าเอ๊ะ เขาบอกว่าเอกมันอยู่ข้างล่าง ยังไม่เจอเลย
อืม
ก็เลยไปถาม ลูกศิษย์วัดที่นั่นแหละ เขาบอกอ๋อ พี่ เอกไปเรียนในเมืองมันจะกลับมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ฮะ
อ๋ออ๋อมันเรียนมันไปเรียนกลับเฉพาะเสาร์อาทิตย์เราอยู่วันธรรมดาก็เลยไม่เจอมัน ก็ใช้ชีวิตแบบนี้มานะป่าตกเย็นไปขานนาค กลับมาทำวัดอะไรของเขานั่งสวดมนต์กับพระเขาว่าไป
อืม
เสาร์แรก ซึ่งเป็นเสาร์ซึ่งเอกเนี่ยมันต้องกลับมาแล้วที่วัดตามปกติ เขาก็เออ เขาก็นอนรออยู่ว่าเออเดี๋ยวถ้าเอกมาจะได้แนะนำตัวกันว่า ว่าผมมาอยู่ที่นี่นะจะบวชพระใหม่อยู่นี่กันอย่างน้อยก็แนะนำตัวให้รู้จักกันสักก่อน
ฮะ
อืม เขาก็รอวันเสาร์ตกค่ำๆวันเสาร์นี่แหละป่ะ ก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่มาตัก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  แล้วก็จอดที่หน้ากุฏิ มีเสียงคนไขแม่กุญแจกึกกักกึกกัก
อืม
แสดงว่า เอกกลับมาแล้ว
ครับ
เขาก็ชะโงกหน้าลงไปจากชั้นสอง ก็เห็นร่างผู้ชายกำลังไขแม่กุญแจเข้าไปในห้องอยู่ เขาก็เดินลงมาจากกุฏิกึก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  มาเจอเอก ก็แนะนำตัวกันอ๋อ พอดีผมจะมาบวชที่นี่ครับพอดีเจ้าบ้านให้มาพักอยู่ที่นี่ เอกบอกอ๋อครับผมไปเรียนในเมืองผมจะกลับมาเพราะเสาร์อาทิตย์อะ
อืม
อยู่ที่ก็อยู่ให้สบายไปเลยข้างล่างไม่มีใครอยู่หรอกผมอยู่เฉพาะแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ฮะ
เออก็แนะนำตัวกันเสร็จก็รู้จักกันด้วยความซึ่งเป็นอายุรุ่นสาวข่าวเดียวกันนะป่ะ
ครับ
ยี่สิบกว่าๆน่ะ เสาร์อาทิตย์มันก็นั่งเมาท์มอยคุยกันได้ เป็นอะไรยังไงมาจากไหนก็คุยกันแบบวัยรุ่นคุยกันน่ะ
ครับ
นั่งคุยกันไปคุยกันมามันก็คุยเอกมันก็คุยฟังว่าเออเนี่ย พี่มาอยู่ที่กุฏิหลังนี้นะ อย่างหนึ่งซึ่งพี่ไม่ควรทำเลยนะคือ พี่อย่าพาสีกามาที่นี่นะ
อืม
มันไม่ดี เพราะมันอยู่ไกลจากตัววัดมาหน่อย เดี๋ยวคนอื่นเขา มามันจะไม่ดีตอนไหนที่ผมอยู่ด้วยก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอก
ฮะ
แต่ตอนไหนที่ผมไม่อยู่แล้วจะสีกามาหาอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะอย่าทำแบบนี้
อา
อ่ะน้องเขาบอกว่าได้ได้ ถ้ามีอะไรก็พยายามจะให้ไปเจอกันที่บนศาลาการเปรียญซะดีกว่า
ครับ
ด้วยความสบายใจนะป่ะ
ฮะ
เอกมันก็บอกว่าเออเดี๋ยวตอนที่ พี่บวชเป็นพระแล้วอะ ตอนกลางคืนนะ พี่ต้องสวดมนต์และแผ่ส่วนกุศลนะ
ฮะ
น้องผมก็ว่าเออก็ปกตินะเราบวชเป็นพระก็สวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จแล้วก็มานอนแผ่บุญแผ่ส่วนกุศลมันก็เรื่องปกติ
อืม ครับ
เอกก็เล่าให้ฟังบอกได้พี่ พี่ต้องทำทุกคืนนะพี่อย่าลืมนะ
อืม
พี่ห้ามลืมนะ มันก็เอ๊ะทำไมอ่ะต้องทำทุกคืนเลยใช่พี่
เออ เออ
เป็นพระพี่มีบุญมีกุศลแล้วก็เผยแผ่ให้คนอื่นเขาอย่างเงี้ยยังดีนะพี่ เอกมันบอกแบบนี้
ครับ
น้องผมก็รับปากมาได้ได้ปกติแหละก็นั่งคุยกันวัยรุ่นธรรมดานะ
ฮะ
พอวันอาทิตย์ เอกมันก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ของมันกลับเข้าไปในเมือง ไปเรียนหนังสือของมัน
ครับ
คราวนี้กุฏิก็เหลือแค่น้องผมคนเดียวแหละ ซึ่งกำหนดบวชก็คืออีกสามวันจะถึงฤกษ์บวชแล้ว ตอนนี้ก็อยู่กุฏิคนเดียวแล้วเอกมันไม่อยู่แล้ว ก็คุยกันต่อไปว่า เอ๊ะ มันพูดทิ้งท้ายแปลกๆเว้ย บวชแล้ว ต้องสวดมนต์แผ่ส่วนกุศลทุกคืนนะ
อาเน้นด้วยเออ
ใช่ ก็ฟังกันแล้วเออก็ก็ได้แต่เรายังไม่บวชนี่หว่า แล้วก็ปกติแล้วก็ท่องมนต์สวดมนต์นอนปกติไป
อืม
คืนก่อนบวชหนึ่งคืนป่ะ มีเสียงมอเตอร์ไซค์คันเดิมตัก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  แล้วก็มาจอด เอกแน่ๆ ด้วยความคุ้นเคย แต่วันนี้มันเป็นวันธรรมดานะมันไม่ใช่เรื่องที่เอกมันจะมานี่หว่า
ครับ
น้องผมก็เลยชะโงกลงไปเหมือนเดิมจากชั้นสอง ก็เห็นมอเตอร์ไซค์คันเดิมคือเอกแน่ๆแต่
ฮะ
ไม่เห็นเอก แต่เอกไปไหนวะมันก็เดินลงมาหา ด้วยความเป็นเพื่อนกันแล้วสนิทกันแล้ว
ครับ
ก็เดินลงมาหาเอ๊ะมันไม่อยู่เว้ยแต่มอเตอร์ไซค์มันจอด เออ สงสัยมันคงจะไปไหนของมันนั่นแหละเขาเขาก็เลยกลับขึ้นไปบนกุฏิ เหมือนเดิม
ฮะ
แต่พอถึงข้างบนกุฏิแล้ว มันมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ห้องข้างล่าง
ฮะ
มันก็เฮ้ย มันเข้าห้องไปตอนไหนวะ ก็เดินลงมาอีกเพื่อจะมาหาเอก เดินจากชั้นสองลงมาข้างล่าง เขาไขไขจะจะบิดประตูเข้าไปหาเอกมันอ่ะ เอ้ย แม่กุญแจมันยังล็อกอยู่เลยวะ
อ้าว
เขาก็เคาะประตู ด้วยความแบบเมื่อหน้าประตูมันล็อกแล้วมันมันจะเข้าไปยังไงวะเขาก็เลยเคาะประตู เอ๊ะเอก เอกหรือเปล่า เอกอยู่ในห้องหรือเปล่า ไม่มีเสียงตอบกลับมานะป่า
ครับ
ห้องเงียบสนิทไม่มีเสียงตอบ เขาก็สงสัยเลยจะเป็นหนูเป็นอะไรวะ มันอาจจะเข้าอยู่ในห้องก็ได้นะเพราะห้องมันมันล็อกอ่ะ
ฮะ
เขาก็เลยเออ ไปเดี๋ยวเอกมันคงมาแหละเขากลับขึ้นไป ผ่านไปจนถึงรุ่งเช้านะไม่เจอเอกเลยนะคืนนั้นนะ
แต่มอเตอร์ไซค์ยังอยู่ไหมพี่?
แต่มอเตอร์ไซค์เอกจอดอยู่ข้างล่าง
เออ เออ
แต่ไม่เจอเอก พอเช้าเนี่ย เขาก็อ่ะมาละญาติโยมก็มาละเตรียมจะบวชพระอะไรกันละคืนนั้นก็มากันละแต่ในคืนนั้นก็มีญาติโยมมาหาอยู่นะ
อืม อืม
เพื่อจะเตรียมบวชเช้านะป๋าแต่เขาก็เตรียมงานเตรียมอะไรกัน ไม่เจอเอกไม่เจอเอกเลย เช้า น้องผมคนนี้ก็เข้าโบสถ์เหมือนเดิมบวชเป็นพระแล้ว
ครับ
ตอนนี้เป็นพระแล้วนะ
ครับ
กลับมาที่กุฏิเดิม ญาติโยมก็มาส่งคุณพระเออคุณพระใหม่แบบแบบนั้นแบบนี้นะ
อืม
พอเป็นพระแล้วว่าวัดปฏิบัติมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะป่ะ
ครับ
มันจะต้องตื่นเช้ามากขึ้นบิณฑบาตเอ่ยทำวัดเช้าเอ่ย
อืม
ตกเย็นก็ต้องทำวัดเย็นเอ่ย
อืม
ถูกไหมแล้วก็หลังจากนั้นก็มีกิจวัตรของสงฆ์ซึ่งก็ว่ากันไปตามแบบของสงฆ์จะ
ใช่ เออ
เดินจงกรมอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
แต่ด้วยความสงสัยของน้องผมว่า รถมอเตอร์ไซค์มันจอดแล้วเอกมันไปไหนวะ ก็เลยถามเด็กวัดว่า เฮ้ยเห็นเอกปะ เอกมันกลับมาเมื่อคืนแล้วไม่เห็นมันเลย เด็กวัดก็ยิ้มยิ้มอ๋อเอกครับ แล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วก็เดินไป
เออ
ไงวะ ก็ความด้วยความสงสัยก็เดินไปที่หาอีกคนหนึ่ง เด็กวัดอีกคนหนึ่ง เห็นเอกเปล่า พี่เอกเหรอ พี่เจอพี่เอกเหรอใช่ใช่ก็เมื่อคืนเนี่ยรถจอดอยู่ รถยังจอดอยู่เด้หน้ากุฏิอ่ะไม่เจอเอกมัน อ๋อพี่เจอพี่เอกเหรอครับครับ แล้วก็แค่นั้นนะป๋า
โอ๊ย น่าสงสัย
ไม่ตอบ
ครับ
ไม่ตอบว่าเจอหรือไม่เจอเอกนะ
ครับ
คุณพระเขาเฮ้ยยังไงวะ แปลกนะเนี่ย ก็เลยเออ ช่างมันว่าเดี๋ยวเอกคงมาแหละ คิดในใจว่าเออเดี๋ยวมันก็คงมาแหละเอก
อืม
ก็ กลับมาขึ้นไปชั้นสองไปอยู่กุฏิตัวเอง ก็สวดมนต์สวดอะไรปกติตอนเย็น
ครับ
ทำวัดปกติ แต่พระใหม่อ่ะป๋า มันก็ลืมมันก็หลงไปมั่งอ่ะเปิดหนังสืออ่านก็จริงมันก็ถูกมั่งผิดมั่งอะไรบ้างนะป๋า
อาเข้าใจอา เข้าใจ เข้าใจได้
เออ แล้วก็ สวดมนต์เสร็จแล้วก็จะนอนแล้วจะอะไรละ ป๋าจำได้ไหมเอกบอกว่าอย่าลืมนะ
แผ่
ทุกคืนนะต้องสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตานะ
ครับ
พระใหม่ไม่ได้แผ่
ลืมตั้งแต่คืนแรก
ก็สวดมนต์ปกติ ก็โหป๋า พระใหม่ๆก็จะทำอะไรได้มนต์พิธียังไม่คล่องเลย
อา ใช่
แล้วก็นอนก็นอนไป พอนอนปุ๊บ มันมีเสียงเคาะพื้นจากข้างล่างกึ้งกึกกึก คุณพระ คุณพระ เสียงเอกปะนะ
อืม
จำได้ว่าเสียงเอก
อืม
คุณพระคุณพระ คุณพระภายไม่ตายยัง
อืม
น้องก็บอกว่าอ๋อเอกเหรอ เออโทษทีลืมลืมลืม
อืม
เสียงนั้นก็ตอบมาว่า อย่าลืมนะทุกคืนต้องทำนะ
อืม
ก็ลุกขึ้นมาจากที่กำลังจะนอนแล้วนะกำลังจะจำวัดแล้ว
ครับ
ก็มาเปิดหนังสือเปิดไฟแล้วก็เปิดหนังสือบทแผ่เมตตาอยู่ไหนว่าก็หาแล้วก็สวดมนต์บทแผ่เมตตา
เออ
ซึ่งบทมันก็ยาวพอสมควรนะเวลาเป็นพระเวลาแผ่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะสวดเสร็จก็เออ ก็นอนปกติ ผ่านไปคืนแรก คืนที่สอง เหตุการณ์หลังจากคืนแรก คืนที่สองก็เหมือนเดิม พระใหม่ หลวงพ่อบอกว่าเออถ้ามีเวลาว่างนะ เสร็จแล้วถ้า คุณพระจิตมันไม่สงบอ่ะคุณพระก็ลองเดินจงกรมดูสิ
อืม
ก็เดินจงกรม ก็เดินในวัดนั่นแหละก็เดินจงกรมตามที่พระเขาแนะนำมา
ครับ
พระเขาก็เดินเดินเพื่อให้จิตมันสงบ เดินไปเดินไปให้จิตมันสงบจิตมันนิ่งแล้วก็ค่อยกลับมาที่กุฏิ
เออ
แต่คราวเนี้ย รถเอกมันยังอยู่แต่ตัวมันไม่อยู่ ซึ่งทุกคนก็ พระเป็นพระไม่งงที่สุดเลยว่าทำไมสองวันไม่เจอเอกวะ เอกไม่ไปเรียนเลยวะ ห้องก็ล็อกเหมือนเดิมนะป่า
อืม
ก็กลับมา ขึ้นมาทำวัดเสร็จกำลังกำลังจะสวดมนต์ก่อนจะจำวัด ก็มีเสียงเคาะข้างล่างก๊อกก๊อกก๊อกคุณพระ คุณพระ อย่าลืมแผ่เมตตานะ
อืม
พระก็ตอบไปว่าเออไม่ลืมหรอกคืนนี้จำได้แล้ว
อืม
จำได้แล้วบทนี้จำได้แล้วเดี๋ยวสวดแผ่เมตตา เสียงก็เงียบไป แต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้เดินไปดูว่าห้องมันเปิดแล้วห้องมันปิดอ่ะ ได้ยินแค่เสียงเคาะเท่านั้น
ครับ
ก็ เขาก็คุยกันผ่านพระอยู่ข้างบนเอกอยู่ข้างล่างก็ตะโกนคุยกันเอก ไม่ไปเรียนเหรอสองวันแล้วเห็นรถจอดอยู่ไม่ได้เข้าไปเรียนเหรอ ก็ไม่มีเสียงตอบนะ
ครับ
โกรธอะไรเราหรือเปล่าวะ เราทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ ไม่ยอมตอบเว้ย งั้นพระจำวัดแล้วนะเอก ก็ไม่มีเสียงตอบนะ ก็นอนไป ป่าคิดดูดิพื้นไม้อ่ะ พอเวลานอนหูมันแนบพื้นอ่ะมันได้ยินเสียงอ่ะ
อา
ข้างล่างมันเกิดอะไรขึ้นก็เจ๊กกุ๊กกักมันได้ยินเสียงหมดนะ
ครับ แล้วยิ่งดึกๆเงียบ
พอหู
ๆ
ใช่ พอหูมันแนบพื้นลงไปแล้วเนี่ย ก็ฟังเฮ้ย มันมีเสียงเหมือน เหมือนเหมือนเครื่องอะไรสักอย่างทำงานอยู่ข้างล่างอ่ะ มันเสียงเสียงอืออืออือแบบเนี้ย
เหมือนพัดลม
เอออะไรสักอย่างอ่ะมันดังอยู่ข้างล่างอ่ะ
เออ
ก็นอนฟังอยู่อืม สงสัยมัน เปิด พัดลมเปิดตู้เย็นเลยมันมั้ง
ครับ
ก็นอนหลับไปไม่ได้สงสัยอะไรเลย คราวเนี้ยพอตื่นเช้า ไปบิณฑบาต นะเช้าวันที่สามพระก็ไปบิณฑบาต ญาติโยมก็ใส่บาตรปกติ ก็เดินมาใส่บาตรใส่บาตรญาติซึ่งเป็นญาติซึ่งสนิทกัน ที่บ้านแถวนั้นอ่ะ เขาก็ถามคุณพระ คุณพระนอน สามคืนแล้วเป็นยังไงอ่ะ
อืม
นอนได้ไหม
อืม
คุณพระก็บอกว่านอนได้ นอนได้สิ เนี่ยนอนสามคืนแล้วไม่ต้องกลัวหรอกเอกมันอยู่เป็นเพื่อน
<chuckles>
เอก เอกมันอยู่เป็นเพื่อน ญาติโยมก็บอกว่า คุณพระนอนนอนกับเอกเหรอใช่เพราะเอกอยู่ข้างล่างไงกุฏิ อาตมาอยู่ข้างบน กลางคืนเอกมันเตือนอยู่เรื่อยเลยให้สวดมนต์บ้างให้แผ่เมตตาบ้าง
อา
เออ ญาติโยมก็มองหน้ากันคุณพระ ดีแล้วมีเอกอยู่เป็นเพื่อนจะได้ไม่เหงานะคุณพระนะ พระก็เดินผ่านบิณฑบาตผ่านไป ใส่บาตรใส่อะไรกันเสร็จก็กลับมาฉันเช้าที่วัด พอฉันเช้าคนเนี้ยความสงสัย ก็นั่งกับพระรูปอื่นนะ นั่งคุยกับพระรูปอื่นว่า
อ้อ
คุณพระ คุณพระพระเจอเอกป่ะเนี่ย มันสงสัยเอกมันไม่สบายหรือเปล่าไม่ไปเรียนสองสามวันแล้วรถมันจอดอยู่อะ
ครับ
พระที่นั่งล้อมวงฉันข้าวเช้ากัน ก็มองหน้ากัน พระเจอเอกอ่ะ ใช่ เนี่ยทุกคืนเลย มาให้แผ่เมตตามั่งมาให้บทสวดมนต์ตรงนั้นตรงนี้มั่ง ดีนะผมบางทีผมพระใหม่ผมก็ลืมบ้างอะไรบ้างเอกมันก็มาเตือนตลอดเลย คุณพระเจอเอกเมื่อไหร่นี่คือคำถามแรกในวงข้าว
ครับ
ก็วันที่ผมบวชเสร็จไง ที่ผมบวชผมเอกมันก็อยู่นะ คุณพระ เจอเอก ตัวเป็นหรือได้ยินเสียง ได้ยินแต่เสียงผมถามอะไรเขาก็ไม่ตอบ เหมือนงอนอะไรผมผมก็แปลกใจนะว่างอนอะไรกันหรือเปล่า
อืม
อืม ความสงสัยมันเกิดในวงข้าวแล้วตอนเนี้ยป๋า
อา
เขาก็ว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันข้าวฉันอะไรเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสก็แล้วกัน
อา
อืมก็ได้ได้ครับฉันเช้าฉันแล้วพอฉันเสร็จแล้วก็ ก็ไปหาท่านเจ้าอาวาสเออหลวงพ่อครับ ผมอยากจะถามเรื่องของเอกสักหน่อยอ่ะ เห็นรถมันจอดอยู่ไม่ไปเรียนหลายวันแล้ว หลวงพ่อบอกอืมเอกไม่เอกไม่ได้ไปเรียนแล้ว เอ้าทำไมหลวงพ่อเห็นเขาว่าเขาไปทุกอาทิตย์นะเขากลับมาเช้าเสาร์อาทิตย์
ฮะ
บอกอืมเอกไม่ได้ไปเรียนแล้ว แล้วคุณพระเจอเอกเหรอ ใช่ผมได้ยินทุกคืนเลย
ฮะ
คุยกับผมทุกคืนเลยผ่านข้างบนข้างล่างตะโกนคุยกันทุกคืนถามมั่งตอบมั่งไม่ตอบมั่งแบบนี้หลวงพ่อ
เออ
หลวงพ่อบอกอืมไป ไปเดี๋ยวหลวงพ่อพาไปหาเอก หลวงพ่อพาไปหาเอกอ่ะไปครับหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไป ก็จูงมือกันลงมาหลวงพ่อท่านก็ชราพอสมควรแล้ว ท่านก็เดินมาที่กุฏิซึ่งซึ่งพระท่านจำวัดอยู่ที่กุฏินี้เนาะป่า
ครับ
ข้างล่างเป็นห้องเอกอ่ะห้องของเอกมันหลวงพ่อก็บอกให้เด็กวัดไขประตูสิ ก็ไขประตูกึ๊กกึ๊กเข้าไปเปิดประตู เปิดประตูเอ๊ะ ป๋า สิ่งที่เห็น โลงเย็น
<chuckles>
อยู่ในห้อง
อ๋อ ที่ได้ยินเสียงอืออือน่ะนะ
โลงเย็นอยู่ในห้อง
เออ
อึ้งสนิทแล้ว ในโลงคือใครหลวงพ่อคุณพระเดินไปดูสิ ใช่คนที่คุณพระเจอหรือเปล่า
อา อืม
คุณพระก็เดินไป ชะโงกไปโลงเย็นมันเป็นกระจกนะป่ามันมองเห็นนะ มันเห็นนะมันมีที่เป็นกระจกก้มลงไปก็เห็นนะว่าอะไรอยู่ในโลงนะป่า
ฮะ ใช่ ใช่ๆ
ชัดเลยป่า เอก เอกนอนอยู่ในโลง
อืม อืม
เฮ้ย ก็หันมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อแล้วแล้ว
อืม
เอกเสียแล้วทำไมใส่ไว้ในเนี้ยทำไม
อืม
ทำไมไม่ฌาปนกิจหรือหรืออะไรหรือจัดงานให้เอกอะ หลวงพ่อบอกว่า อืม เอกมานอนอยู่นี่นานแล้วนะ มันไม่ได้เพิ่งนอนอยู่ในนี้นะ มันนอนนานแล้ว
อืม
ผมเพิ่งคุยกับอาทิตย์ที่แล้วนะหลวงพ่อคุยกับเอกอะ ไม่ คุณพระคุณพระดูสิ คุณพระเห็นรูปใช่ไหมคุณพระอ่านสิว่า ชาตะ มรณะเมื่อไหร่
ฮะ
ก็เดินไปดูที่รูป ป๋า สามเดือนแล้ว
อ๋อแล้ว แล้วทำไมไม่
เอกไม่อยู่สามเดือนแล้วเอกจากไปสามเดือนแล้ว
ฮะ
แล้วทำไมถึงเอาศพเอกใส่ไว้ในโรงเย็น
นั่นสิ
ป๋าญาติเขาเก็บให้ครบร้อยวัน
อืม
ญาติเก็บศพไว้ครบร้อยวันแล้ววันแรกที่พระเจอเอก ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมานั่งคุยกันเป็นวัดเป็นเวรเรื่องนั้นเรื่องนี้ แสดงว่าเอก ไม่ได้อยู่ตั้งแต่ตอนที่เจอพระครั้งแรกแล้วนะ
คือตอนที่นั่งคุยขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ไม่ใช่แล้ว ถูกไหม?
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อืม
ภาพมันย้อนถอยว่าเฮ้ยเราเจอเอกตอนนั้นเอกนั่งคุยแบบนี้นั่งคุยกับเราเรื่องสมถะทั่วไป
อืม
แล้วก็ย้ำว่าคุณพระ สวดมนต์แผ่เมตตานะอยู่ที่นี่สวดมนต์แผ่เมตตานะ
อืม อืม
แล้ว ก็ยังแปลกใจว่าก็คืนก่อนที่จะบวชก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่มา
ครับ
แล้วก็จอด เขาก็บอกมอเตอร์ไซค์อ่ะ มอเตอร์ไซค์ของเอกมันอ่ะก็
ครับ
มันก็มีคนเอาไปใช้ มันก็มาจอดไว้ เด็กในวัดมันก็ไปใช้
อ๋อ
ก็อ๋อมันมีจอดแล้วไม่เจอคนแสดงว่ามันขี่ไปใช้แล้วก็กลับมาจอดไว้
เอามาจอดไว้ แล้วตัวเองก็ไป
อืม
คือเด็กวัดอืม
ก็ไป อืม แล้วคุยกับหลวงพ่อต่อว่าหลวงพ่อหลวงหลวงพ่อ
ครับ
เอก เอกมันเป็นอะไรอ่ะ หลวงพ่อก็เล่าว่าเอกอ่ะ มันเป็นเด็กวัดที่นี่ก็เดินตามบิณฑบาตเช้าๆนี่แหละพอเข้ามาหาอะไรเรียนหนังสือแล้วมัน มันก็ มีความรัก
โอ๊ยตาย
ใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ ครับ
มีความรัก มีความรักแล้วก็ ด้วยความเป็นวัยรุ่นอ่ะ
อืม
เขาก็คบกันเขาก็พากันมาที่วัดนี่แหละเพราะว่าข้างบนไม่มีพระอยู่
ครับ
เหมือนบ้านเป็นของเขาคนเดียว
ครับ
เออเขาก็อยู่ในสภาพแบบนี้วัยรุ่นก็พาผู้หญิงมาที่นี่
ครับ
แต่ด้วยความที่มันไม่สมหวังในความรักนะ
ครับ
มันก็กินยา แล้วก็นอนหลับไป
อ้อ
ที่นี่แหละ ญาติโยมญาติของเขาก็มีแต่ว่า ก็ทำพิธีไปแล้วล่ะตอนนั้นเขาก็อยากให้เก็บศพไว้ครบร้อยวัน
ครับ
แต่วัดอ่ะเขาก็ใส่โลงเย็นแล้วก็เก็บไว้ในห้องนี้เป็นห้องของมัน
อืม
ความคิดในใจตอนแรกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อไม่บอกสักนิดเลยว่าข้างล่างมีอะไรอยู่ หลวงพ่อบอกแต่แรกว่าอืมจะได้มีเพื่อน
<chuckles> เออ ใช่ ๆ ตอนแรก
หลวงพ่อบอกไปอยู่กับเอกมันเอกจะได้มีเพื่อนเอกอยู่เอกมันอยู่ข้างล่างคุณพระอยู่ข้างบนจะได้มีเพื่อน หลวงพ่อไม่บอกว่าเพื่อนที่คุณหลวงพ่อส่งมาเนี่ยมันไม่ใช่คนนะหลวงพ่อ
เออ
อืมความทั้งหมดที่นั่งคุยกันนะป่าคิดดูคุยกันตะโกนถามมั่งตอบมั่งเคาะเรียกได้ยินเสียงบอกว่าอย่าลืมแผ่เมตตานะอย่าลืมแบบนี้ป่า
เออ อะฮะ
แล้วถามว่าคุณพระจะนอนกุฏินี้ได้อีกไหม
ไม่ได้แล้ว
ไม่มีทางป่า
เออ
ญาติโยมถามคุณพระเป็นไงบ้างนอนสามคืนแล้วที่นี่นอนได้ไหม ก็นอนได้นะก็เอกก็มาคุยด้วยอยู่
เออ
อืม ป่าเอ้ย
ครับ
ติไม้ท้ายวัด ย้ายครับ ย้าย
ครับ
แล้วก็ครบกำหนดสึกสึกเลยไม่มีการต่อใดๆทั้งสิ้น
<chuckles>
ตัวใครตัวมัน
ฮะ
นะป๋า
ฮะ
แล้วคิดดูว่า คืนที่สองคืนที่สามแล้วคืนที่สี่ย้ายย้ายกุฏินอนแล้วถ้ามันมีเสียงเคาะตามเอกคุณพระ จะดึงแผ่เมตตานะจะทำยังไงป๋า
คงไม่มาแล้วล่ะ
อืม
เพราะรู้แล้วนี่
เพราะเอกอยู่ที่นั่นใช่เอกอยู่ที่นั่น
อืม
อืม
อาจารย์เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ครับป๋าว่าไงได้
เออผมจะถามว่า
อืม
เขา เอกเนี่ยเขาเป็นอะไรกับที่วัดหรือว่าไม่ได้เกี่ยวกันเลยแต่หลวงพ่อเมตตาให้อยู่ที่นี่
เขา เขา ใช่ใช่เขาเขาเป็นเหมือนเหมือน เหมือนเป็นเด็กวัดทั่วไปซึ่งหลวงพ่อส่งเรียนอ่ะ
เหมือน เออเออ
หลวงพ่อส่งเรียนก็มานอนที่วัดซึ่ง
อ๋อ
ที่บ้านที่บ้านเขาก็ไม่ใช่คนละแวกนั้น
อืม
แต่มาแต่มาอยู่ที่นี่เพราะหลวงพ่อส่งเสียให้เรียนหนังสือก็มาอยู่ที่วัดเป็นเด็กวัดเช้าก็เดินบิณฑบาต
ก็คือตอนเป็นเด็กวัดน่ารักเออ
อืม
ทีนี้
พ่อก็ส่งเสียอืม
มิน่าล่ะเขาเขาถึงเตือนว่าว่าอย่าพาสีกามาที่นี่นะ
อืม
ก็อาจจะฝังใจเกลียด
อืมเป็นไปได้
เกลียด เออ
อืม ด้วยความหวังดีนะว่าอย่านะคุณพระอย่าพาสีกามานะ
แม่ เออ เอกเอ้ย
แล้วก็กลางคืนต้องสวดมนต์แผ่เมตตานะคุณพระนะ
เออ นี่จำไว้นะ
อืม
เผื่อใครที่เป็น นักเรียนยังอยู่ในสถานะของนักเรียนหรือนักศึกษา แล้วก็มาดูไลฟ์สดของพวกเราชาวเดอะช็อคนะอาจารย์หนอเนาะ
อืม ครับผม
รักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางพายุนะครับ
อืม
อืม
มัน
มันพร้อมจะดับได้ทุกเมื่อ
อารมณ์ชั่ววูบใช่แล้วอารมณ์ชั่ววูบบางอย่างมันมันพาให้จิตเตลิดนะ
ฮะฮะฮะแต่ว่ามันก็
อืม
จะมองในแง่บวกสังคมยุคนี้มันก็ดีอย่างที่ ผู้หญิงก็ไม่ได้แคร์ไอ้หน้าตี๋หรือว่าใครคนไหนก็เหมือนกัน
อืม อืม ถูก
ก็มันมันไม่รักก็ช่างมันก็ฉันก็แต่งตัวสวยๆให้
อืม
คนโลกทั้งโลกอิจฉาอะไรก็อย่างนี้ อืมก็ยังดีขึ้น
นั่น
แต่
ดีขึ้น
คนที่ช้ำกลับเป็นผู้ชายอย่างเราๆล่ะอาจารย์หนอ
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ทันทีเลย
เสียใจ
อ้าวมา
ครับผม
ฝากอะไรช่วงท้ายไหม
ฝากฝากฝากเบอร์เลขเลขกุฏิไว้ฝาก
เฟอ๋อมาเด้อ
เออเลขกุฏิกุฏิเนี้ยเขา มันมันมีเลขประจำกุฏิอยู่นะ
ครับครับ
กุฏิ ของที่เอกมันอยู่อะ
ฮะ
เลขกุฏิคือ สองศูนย์เจ็ด
อื้อหือ ในดวงใจ
สองศูนย์เจ็ดเลขกุฏิของเอก ที่เอกนอนอยู่เนาะ
ในดวงใจ
ใครจะขึ้นใครจะขึ้น บี ที เอส ใครจะขึ้น เอ็ม อาร์ ที ก็ตามใจ
จัดไปสิลอตเตอรี่ plus
แต่แต่ถ้าใครไม่ไม่รู้จะไปทางไหนดีลอตเตอรี่พัด
อืม
กดเข้าไป กดเข้าไปเลยตอนนี้เลขแบบนี้ยังมีอยู่ให้จับจองกันได้กดเข้าไป
เยี่ยม โอ้
ลอตเตอรี่พัด ถูกปุ๊บไม่ต้องออกไปขึ้นรางวัล
ครับ
เงินจะโอนเข้าบัญชีเองเลย
อืม ชุดใหญ่โอนไวจัดเต็ม
กล้าโอนบางทีไวเกินไปไม่ทันได้ไม่ทันได้บอกมันเด้งขึ้นมาแล้ว
โอ้โฮ แล้วอยู่ต่อหน้าแฟน
คนข้างๆก็อาจจะเห็นคนข้างๆก็จะเห็นไง
เออ
ติ้งนางคิดดูป่า
เออ ๆ ๆ อุ๊ย <chuckles> อุ๊ย เออ
ยิ้มกริ่ม
อืม
สองศูนย์เจ็ดเลขกุฏินะป่านะ
อ้าว มีโชคมีชัยกันทั่ว ทั่วหน้าเลย
ได้ครับป๋า
อาโอเคครับผม ขอบคุณอาจารย์หนอครับ
ได้ครับป๋าครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋า